เคยไหมครับ แค่นั่งเฉยๆ ไม่ถึงนาที ความคิดก็วิ่งไปเรื่องงาน เรื่องอนาคต เรื่องเก่าๆ ในอดีต โทรศัพท์ก็แจ้งเตือนไม่หยุด จนรู้สึกว่าใจเราไม่เคยได้พักจริงๆ เลย อาการใจลอยแบบนี้คือภาวะที่ใจเราขาดสติครับ สติไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือน่าเบื่อ แต่คือศิลปะแห่งการอยู่กับปัจจุบัน ลองฝึกง่ายๆ ในชีวิตประจำวันดูนะครับ อย่างตอนที่เรากำลังจะดื่มกาแฟหรือชาสักแก้ว แทนที่จะหยิบมือถือขึ้นมาไถ ลองหยุดสักครู่ สัมผัสความอุ่นของแก้ว รับรู้กลิ่นหอมของมัน ตอนที่จิบก็รับรู้รสชาติที่สัมผัสลิ้นช้าๆ แค่นี้แหละครับ คือการฝึกสติ การดึงใจกลับมาอยู่กับสิ่งตรงหน้าบ่อยๆ แบบนี้ คือการชาร์จพลังให้สมองและจิตใจ ทำให้ความฟุ้งซ่านลดลง และเราจะกลับมามีสมาธิกับสิ่งที่สำคัญได้ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมดี